ลิงก์สินค้าที่ทดสอบทั้งหมดอยู่ใต้คลิปวิดีโอครับ การทดสอบว่าหัวชาร์จที่กำลังใช้อยู่ ว่ามีไฟบ้านรั่วออกมายังฝั่งผู้ใช้งานพร้อมดูดหรือยัง หรือทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตได้หรือยังว่าจะมีการวัดอย่างไร ก็ให้ซื้อ USB-A แบบ DIY หรือ USB-C แบบ DIY อันนี้เป็น USB-A จากนั้นก็ให้ทำการเชื่อมต่อสายหรือบัตรกรีเส้นลวด 1 เส้น เชื่อมมาที่กราวหรือเชื่อมมาที่ไฟก็ได้ แต่ห้ามเชื่อมเข้าไปที่ Data ลบกับ Data บวก เพราะว่าหัวชาร์จบางรุ่น Data ลบกับ Data บวกจะไม่เอาเข้าวงจร จากนั้นก็เสียบเข้าไป จากนั้นก็เสียบเข้ากับแหล่งจ่ายไฟ ก็คือไฟบ้านของเรานั่นเอง หัวชาร์จนี้ตอนนี้ยังไม่รั่ว ไฟบ้านยังไม่ได้ทะลุออกมายังฝั่งผู้ใช้งาน การวัดจะต้องวัดขณะที่หัวชาร์จยังสามารถใช้งานได้หรือชาร์จได้ จากนั้นเอาสายสีดำคีบที่เส้นลวด สายสีแดงจิ้มเข้าไปที่ปลั๊กไฟ จะเป็นด้าน L หรือด้าน N ก็ได้ ถ้าวัดที่กระแสสลับการวัดจะไม่แน่นอน ตอนนี้วัดได้ 91 โวลต์ ต่อไปจะวัดที่ย่านกระแสตรง จึงจะได้ค่าที่ถูกต้อง ถ้าที่ไฟ DC หรือกระแสตรง ถ้าวัดได้เกิน 10 โวลต์ก็เริ่มอันตราย แต่ถ้าวัดได้ประมาณ 100 โวลต์ ก็แสดงว่าไฟบ้านได้ทะลุข้ามมายังฝั่งผู้ใช้งานแล้วครับ ตอนนี้วัดได้ 0.8 ก็แสดงว่ายังไม่อันตรายครับ ก็แสดงว่ายังไม่ได้ทะลุข้ามมาครับ ย้ายมาขั้วนิวทรัลก็จะได้เหมือนกันครับ ต่อไปทดสอบด้วยฟลุก 115 80 โวลต์ 81 โวลต์ ย่าน DC ย่าน DC ได้ 0.05 โวลต์ 0.05 โวลต์ ต่อไปทดสอบด้วย BM 235 ได้ 87.7 โวลต์ AC 89 โวลต์ AC ได้ 0.04 โวลต์ DC 0.05 โวลต์ DC BM 257S 86 โวลต์ AC 87 โวลต์ AC 0 โวลต์ DC 0 โวลต์ DC 90 โวลต์ AC 92 โวลต์ AC 50 มิลลิโวลต์หรือ 0 โวลต์ DC 48 มิลลิโวลต์หรือ 0 โวลต์ DC N1 รุ่น AN 8002 91 โวลต์ AC 92 โวลต์ AC 0 โวลต์ DC 0 โวลต์ DC UT61E Plus 86 โวลต์ AC 82 โวลต์ AC 2.1 โวลต์ DC 2.0 โวลต์ DC มิเตอร์เข็ม 55 โวลต์ AC 55 โวลต์ AC DC วัดไม่ขึ้น DC วัดไม่ขึ้น ตอนนี้ผมได้ทำการช็อตสีฟ้าจำลองว่าตัวนี้เกิดเสียในลักษณะลัดวงจร ดูว่าค่าไฟที่ออกมาจะได้เท่าไหร่ หมายความว่าตอนนี้ไฟฝั่งไฟบ้านได้ข้ามมายังไฟฝั่งผู้ใช้งานพร้อมดูดคนให้เสียชีวิตแล้วครับ เมื่อองค์ประกอบครบและหัวชาร์จยังสามารถใช้งานได้ปกติได้ 58 โวลต์ AC 56 โวลต์ AC และนี่ก็คือสาเหตุที่วัดด้วยไฟกระแสสลับแล้วไม่แน่นอนครับ เนื่องจากมิเตอร์แต่ละตัวจะมีค่า root mean square ที่ไม่เหมือนกัน จากนั้นวัดไฟ DC หรือกระแสตรง อันนี้มิเตอร์ทุกตัวจะบอกได้ค่อนข้างแน่นอนครับ วัดได้ 106 โวลต์ DC 108 โวลต์ DC แบบนี้ก็แสดงว่าไฟบ้านได้ทะลุข้ามมาพร้อมดูดคนให้เสียชีวิตแล้วครับ เมื่อองค์ประกอบครบ 108 โวลต์ AC 108 โวลต์ AC 127 โวลต์ DC 127 โวลต์ DC 124 โวลต์ AC 124 โวลต์ AC 106 โวลต์ DC 107 โวลต์ DC 99 โวลต์ AC 99 โวลต์ AC 62 โวลต์ DC 62 โวลต์ DC ตัวนี้จะไม่ได้100 โวลต์แต่ก็สูงกว่า 10 โวลต์ก็หมายถึงอันตรายถึงตาย 125 โวลต์ AC 124 โวลต์ AC 106 โวลต์ DC 107 โวลต์ DC 125 โวลต์ AC 123 โวลต์ AC 105 โวลต์ DC 107 โวลต์ DC 123 โวลต์ AC 124 โวลต์ AC 107 โวลต์ DC 108 โวลต์ DC วัดในโหมด AC DC ได้ 124 โวลต์ AC 107 โวลต์ DC ได้ 124 โวลต์ AC 108 โวลต์ DC 235 โวลต์ AC 235 โวลต์ AC สำหรับมิเตอร์เข็ม ถ้าไฟยังไม่รั่วออกมา จะได้อยู่ที่ประมาณ 55 โวลต์ AC แต่เมื่อรั่วแล้วจะพุ่งขึ้นมาที่ประมาณ 200 โวลต์ AC ปรับมาที่ 250 โวลต์ DC ได้ไฟที่ 105 โวลต์ DC ในกรณีที่หัวชาร์จปกติ ไฟบ้านยังไม่ทะลุข้ามมา การวัดไฟ DC จะวัดไม่ขึ้นเลยครับ หรือขึ้นนิดเดียวเท่านั้น วัดอีกขั้วได้ 105 โวลต์ DC เท่ากัน ถ้าฟิวส์ตรงนี้มีการใช้กระแสเกินแล้วขาดขึ้นมา การวัดก็จะไม่เหมือนเดิมครับ ก็หมายความว่าเมื่อมีการสลับขั้ว ตรงปลั๊กไฟหรือเวลาเสียบเราพลิกหัวชาร์จกลับผมจะตัด R ฟิวออกเปรียบเสมือนว่า R ฟิวขาดตอนนี้ผมได้ตัดขาดออกไปแล้วเปรียบเสมือนว่าฟิวขาดไปแล้วนั่นเองเมื่อ R ฟิวขาดแล้วมันก็จะไม่ครบวงจร มันก็จะไม่มีไฟออกครับก็เท่ากับไม่สามารถชาร์จได้ วัดได้224โวลต์ AC วัดได้6โวลต์ AC ถ้าผมกลับขั้วมันจะวัดได้หรือไม่ วัดได้ 2.9 โวลต์ AC 225 โวลต์ AC กลับขั้วก็วัดได้เหมือนกัน 2.2 โวลต์ DC 12 โวลต์ DC 1.6 โวลต์ AC 222 โวลต์ AC 1.3 โวลต์ DC 12 โวลต์ DC สังเกตไฟมันจะค่อยๆพุ่งขึ้นมาจาก 6 โวลต์แล้วขึ้นมาเรื่อยๆจนถึง 13 โวลต์ 14 โวลต์แล้วก็กระพริบขึ้นไฟสูง สัญลักษณ์ไฟสูงอันตราย 2.7 โวลต์ AC 225 โวลต์ AC 2 โวลต์ DC 0 โวลต์ DC มิเตอร์ตัวนี้วัดไม่ได้ครับ 4.5 โวลต์ AC 227 โวลต์ AC 2 โวลต์ DC 0 โวลต์ DC 2.5 โวลต์ AC 228 โวลต์ AC 1.9 โวลต์ DC 380 มิลลิโวลต์หรือ 0 โวลต์ DC ได้ 2.7 โวลต์ AC 228 โวลต์ AC ได้ 1.9 โวลต์ DC ได้ 0.3 โวลต์ DC 228 โวลต์ AC 6 โวลต์ AC 4 โวลต์ DC แล้วก็ค่อยๆลดลง แล้วก็ ขึ้นมาใหม่ 3.7 โวลต์ DC วัดย่าน AC DC 235 โวลต์ AC 0 โวลต์ AC ต่อไป 250 โวลต์ DC 10 โวลต์ DC 5 โวลต์ DC ปรับมาย่าน 50 โวลต์ เข็มค่อยๆดีดขึ้นไป ที่ 24 โวลต์ แล้วก็ตกลงมา ที่ 24 โวลต์แล้วตกลงมาประมาณ 4 โวลต์ แล้วก็ขึ้นไปที่ 24 โวลต์แล้วก็ตกลงมาที่ 4 โวลต์เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ สรุปการวัดจะต้องวัดขณะที่หัวชาร์จยังสามารถชาร์จได้ และจะต้องวัดเป็นไฟ DC หรือไฟกระแสตรงเท่านั้น ถ้าวัดเกิน 10 โวลต์ก็เริ่มอันตราย แต่ถ้าวัดได้ประมาณ 100 โวลต์ก็แสดงว่าไฟบ้านได้ทะลุข้ามมายังฝั่งผู้ใช้งานพร้อมดูดให้เสียชีวิตได้เมื่อองค์ประกอบครบ
คำเตือนการเล่นโทรศัพท์ขณะนอน อาจเกิดอันตรายถึงชีวิต ดังนั้นควรทำเบรกเกอร์กันดูด เมื่อเกิดไฟรั่ว เบรกเกอร์กันดูดก็จะตัดไฟ 2 เส้นทำให้ปลอดภัยครับ ส่วนวิธีการทำผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ความคิดเห็นด้านใต้วิดีโอครับ